ผมได้รับจดหมาย ที่หน้าซองเขียนเอาไว้ว่าแมรี่ ภรรยาของผม ไร้สาระชะมัด แมรี่ตายจากอาการป่วยไปแล้วเมื่อสามปีที่แล้ว และผมจะมาตามหาเธอทำไมกันนะ
คุณยังรักเธออยู่ใช่ไหม ฉัน และคุณ ไม่ได้ต่างกันสักนิด
ผมไม่ได้เหมือนคุณ
นี่คุณกลัวเหรอ
วิ่ง ผมแค่อยากได้แมรี่คืน
แมรี่ตัวน้อยของคุณน่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะฉลาด โง่ทุเรศสวยชิบหายถ้าตายแม่งก็ค่าเท่ากันหมด และศพแม่งไม่ขำ
อยู่กับฉันนะ อย่าทิ้งฉันไปอีกเลย คุณต้องดูแลฉันสิ
ผมรู้ว่าคุณคืออะไร ผมรู้ว่าทำไมผมถึงต้องการคุณ แต่ทุกอย่างมันจบแล้ว ผมไม่ได้ต้องการคุณอีกต่อไป ผมพร้อมแล้ว